อีสาน คือต้นแบบอารยธรรมจีนจริงหรือไม่ บรรพบุรุษของคนอีสาน มีอายุยาวนานมาหลายพันปีคลิปนี้ผมปั๊มอมตะจะพาทุกท่านมาพิสูจน์กันว่าจริงหรือไม่ที่บรรพบุรุษของคนอีสาน คือต้นแบบอารยธรรมของจีน อีสานเป็นดินแดนดึกดำบรรพ์จากลักษณะทางภูมิศาสตร์และธรณีวิทยาพบว่าอีสานนั้นมีอายุราวสองร้อยล้านปี หลักฐานที่บอกว่าคนอีสานไม่ได้มาจากไหนแต่มีถิ่นฐานอยู่ที่นี่มานานหลายพันปีก็คือ การขุดค้นทางโบราณคดีที่บ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นโครงการร่วมระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาได้พบโครงกระดูกและเครื่องปั้นดินเผาเก่าแก่ที่สุดมีอายุราว ห้าพันหกร้อย ถึง สามพัน ปีมาแล้ว จากการศึกษาของดอกเตอร์จอย ซีไวท์ที่ได้ศึกษารูปแบบภาชนะดินเผาที่พบในหลุมฝังศพสมัยต่างๆของบ้านเชียงสามารถแยกได้สามสมัยคือสมัยต้นอายุราว ห้าพันหกร้อย ปีถึง สามพัน ปีแบบเด่นของภาชนะดินเผาก็คือภาชนะดินเผาฐานเตี้ยตกแต่งด้วยลายเชือกทาบและลายขีดเป็นเส้นคดโค้งภาชนะดินเผาขนาดใหญ่บรรจุศพและภาชนะรูปทรงต่างๆที่ตกแต่งด้วยลายขีดปริมาณหนาแน่นบริเวณไหล่ภาชนะตกแต่งด้วยลายเชือกทาบและมีการปั้นเส้นดินเผาแปะประดับเพิ่มเติมเป็นลายนูนคล้ายงูพันรอบบริเวณช่วงไหล่ และภาชนะดินเผาก้นกลมปากผายตัวภาชนะตกแต่งด้วยลายเชือกทาบบริเวณไหล่ตกแต่งด้วยลายเชือกผสมการเขียนสีแดง ต่อมาคือสมัยกลางอายุราว สามพัน ถึง สองพันสามร้อย ปีแบบเด่นของภาชนะดินเผาก็คือภาชนะดินเผาสีขาวส่วนไหล่หักมุมเป็นสันก้นภาชนะแหลมบางครั้งมีการตกแต่งบริเวณใต้ปากภาชนะด้วยลายเส้นขีดและลายเส้นสีแดงและสมัยปลายคืออายุราว สามพัน ถึง สองพันสามร้อย ปีแบบเด่นของภาชนะดินเผาก็คือ ภาชนะดินเผาตกแต่งด้วยลายเขียนสีแดงบนผิวสีนวลภาชนะดินเผาตกแต่งด้วยลายเขียนสีแดงบนผิวสีแดงและภาชนะดินเผาตกแต่งด้วยการทาโคลนสีแดงและขัดมันอีกทั้งคนบ้านเชียงในอดีตรู้จักการทำสำริดตั้งแต่ประมาณ สี่พัน ปีมาแล้วในการทำเครื่องมือล่าสัตว์และเป็นเครื่องมือประดับตกแต่งซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ซับซ้อนกว่าการทำอาวุธนอกจากบ้านเชียงแล้วยังมีการค้นพบโบราณคดีในแถบแอ่งสกลนคร เช่นโบราณคดีของบ้านโคกคอนตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเป็นต้นซึ่งมีวัฒนธรรมบ้านเชียงที่มีอายุราว สี่พันสี่ร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ปีมาแล้วจึงเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าในอดีตอีสานเคยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่มีความเจริญทางวัฒนธรรมในระดับสูง และก่อนที่มนุษย์จะสามารถสร้างเครื่องมือที่มีความซับซ้อนในลักษณะนี้ได้ ก็แสดงว่าต้องมีการตั้งที่อยู่อาศัยมาแล้วไม่น้อยกว่า เจ็ดพัน ถึง ห้าพัน ปี นักโบราณคดีระดับโลกก็ให้การยอมรับและขนานนามว่าบ้านเชียง Civilization และดรเชสเตอร์กอร์มัน แห่งมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ให้ความเห็นว่าดินแดนที่เรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ไม่ใช่เป็นบริเวณที่ล้าหลังในทางวัฒนธรรมแต่อย่างใด และไม่ได้เป็นดินแดนที่รับวัฒนธรรมจากจีน แต่เป็นผู้แผ่วัฒนธรรมไปจีน ทีนี้เรามาดูหลักฐานทางโบราณคดีของจีนกันว่ามีการพบตั้งแต่ตอนไหน ประเทศจีนเป็นดินแดนที่มีมนุษย์อาศัยอยู่เป็นเวลานานที่สุดในทวีปเอเชีย หลักฐานที่พบก็คือพบมนุษย์หยวนหม่ง ซึ่งมีอายุประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนปีมาแล้ว ที่อำเภอหยวนหม่ง มณฑลยูหนาน ภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีน และพบโครงกระดูกมนุษย์ปักกิ่ง อายุประมาณ เจ็ดแสน ถึง สองแสน ปีมาแล้ว และในยุคหินกลาง มีอายุประมาณ หนึ่งหมื่น ปี ถึง หกพัน ปีมาแล้ว มนุษย์ใช้ชีวิตกึ่งเร่ร่อน ไม่มีการตั้งหลักแหล่งถาวร มีการพบเครื่องถ้วยชาม มีการล่าสัตว์ เก็บอาหาร และในยุคหินใหม่ มีอายุประมาณ หกพัน ถึง สี่พัน ปีมาแล้ว มนุษย์เริ่มตั้งหลักแหล่งเป็นชุมชน รู้จักเพาะปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ทอผ้า ปลูกบ้านมีหลังคา ในยุคนี้มนุษย์ทำเครื่องปั้นดินเผาที่สวยงามมากขึ้น และเขียนลายสี จากหลักฐานที่ปรากฏแสดงให้เห็นว่าอารยธรรมจีนมีอายุราว ห้าพัน ปีมาแล้ว แหล่งอารยธรรมที่สำคัญก็คือ ลุ่มแม่น้ำฮวงโห พบความเจริญที่เรียกว่าวัฒนธรรมหยางเชา พบหลักฐานที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีลักษณะสำคัญคือ เครื่องปั้นดินเผาเป็นลายเขียนสี มักเป็นลายเลขาคณิต พืช นก สัตว์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการพิมพ์ลาย หรือขูดสลักลาย เป็นรูปลายจักสาน ลายเชือกทาบ และลุ่มน้ำแยงซี บริเวณมณฑลชานตุง พบวัฒนธรรมหลงซาน หลักฐานที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีลักษณะสำคัญก็คือ เครื่องปั้นดินเผา มีเนื้อละเอียดสีดำขัดมันเงา คุณภาพเนื้อบางและแกร่ง เป็นภาชนะสามขา เมื่อเรานำภาชนะดินเผาของบ้านเชียงยุคแรก มาเปรียบเทียบกับเครื่องปั้นดินเผาหยางเซา ซึ่งมีอายุราว ห้าพัน ถึง สามพัน ปีมาแล้ว จะพบว่ามีลักษณะที่คล้ายกัน คำถามคือ แล้วของใครคือต้นแบบทางอารยธรรม เมื่อเร็วๆนี้มีการเผยแพร่บทความของมติชนออนไลน์ เขียนโดยพันทิพย์ธีรเนตร เรื่องบ้านเชียง ครั้งแล้วครั้งเล่า เปิดหลักฐานใหม่ เขย่าความรู้เก่า สี่สิบ ปี ที่ยังไม่มีตอนจบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบเอ็ด ได้เปิดข้อมูลใหม่เกี่ยวกับอายุสมัยของภาชนะดินเผาในวัฒนธรรมบ้านเชียงตอนต้น พบว่าการขุดค้นที่วัดนาคาเทวี อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยทิพย์วัน วงศ์อัศไพบูลย์ นักโบราณคดี สำนักศิลปากรที่ แปด ขอนแก่น โดยการส่งตัวอย่างไปกำหนดอายุด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ที่สหรัฐอเมริกา พบว่ามีอายุราว สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันสองร้อย ปี อายุสมัยจากข้อมูลใหม่ของทิพย์วัน สอดคล้องกับข้อเสนอของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาลไฮแอม มหาวิทยาลัยโอตาโก นิวซีแลนด์ ซึ่งเคยยืนยันว่ายุคเก่าสุดของบ้านเชียง มีอายุเพียง สามพันห้าร้อย ปีเท่านั้น ไม่ได้เก่าไปถึง ห้าพันหกร้อย ปี หรือ สี่พันสามร้อย ปีดังที่เคยกล่าวมา จากหลักฐานที่ปรากฏในปัจจุบัน ก็พอสรุปได้ว่า อีสานไม่ได้เป็นต้นแบบอารยธรรมของจีน หรือเป็นผู้เผยแผ่วัฒนธรรมไปจีนแต่อย่างใด ทั้งนี้ปัจจุบันการขุดค้นก็ยังดำเนินต่อไป ในอนาคตอาจจะพบหลักฐานชิ้นใหม่ ซึ่งอาจจะมีข้อสรุปแบบใหม่ก็เป็นไปได้ คลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมมาหาคำตอบกันว่า คนสมัยโบราณ หรือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เขานับถือศาสนาอะไรกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ